อ๋อมันไม่ไม่ยาฮาเล่คำว่าไม่ใส่ใจโลกโซเชียลคือเขาเขาเขา เขา พูดถึงเรื่องไอ้นี่อะไรนะศาลนะอะไรนะอะไรนะเขาว่าความไม่ได้ว่าความในโซเชียลเขาว่าความบนศาลเออไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจ คนถ้าไม่ใส่ใจมันจะ ดูโทรศัพท์ทำไม อ่าพี่บัณฑิต เอ้ยพี่เซียงแอร์ เอ่ยชื่อก็เกรงใจ เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เชียงแอร์พูดถูกนะ เดี๋ยวก็ว่าแอบอ้างอ่ะนี่แหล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 ะ คือมันมองคนละมุมนะพี่เชียงแอร์นะ ผมว่านะ อันนี้อันนี้มันเป็นหลัก จริงๆอะหลักการมองจริงๆอะ เหมือน ผมผมเคยผมเคยเป็น เมื่อสมัยประมาณอายุสิบกว่าขวบอะนะประมาณสิบหกสิบเจ็ดเนี่ย ผมเคย ผมเคยโดนไล่ออกงานครั้งหนึ่ง ข้อหาอะไรรู้ป่ะตอนนั้นผมเป็นนายตรวจนายตรวจ เนี่ยตั๋วรถเมล์ที่ไอเนี่ย ที่ ตั๋วรถเมล์ที่ที่เขาวิ่งกันไปวิ่งกันมานี่นะผมเป็นนายตรวจ แล้วมันมีกระเป๋าคนหนึ่ง มันมีกระเป๋าคนหนึ่งผมขึ้นไปตรวจตั๋วมันใช่ไหมไปตรวจตั๋วผู้โดยสารอะแล้วผมก็เก็บเก็บเก็บตั๋วมาแล้วผมก็ฉีกฉีกฉีกใช่ไหมผมก็ฉีกฉีกฉีกแล้วก็ผมก็เอ่อเอาโยนใส่มันแล้วก็บอกว่าเอาเอาเอา เอาไปขายต่อซะอะไรเงี้ยแบบว่าแกล้งมันอะไรเงี้ย เอา เข้าผิดทางเลยพูดมาก แล้วแล้วแล้วผมโดนรายงานไว้ว่าผมเอาตั๋วไปให้มัน เอาตั๋วไปให้มันขาย เออ กลายเป็นว่าผมอะเอาตั๋วเอาตั๋วที่เก็บจากผู้โดยสารแล้วเอาไปให้มันขาย นะ เป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ผมโดนไล่ออกจากงาน เนี่ยแหละคือมันเป็นการมองมันเป็นการมองไอ้ มันเป็นการมองไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ มองคนละแบบอ่ะซึ่งมองตามความเป็นจริงก็คือตั๋วมันยุ่ยไปแล้วเพราะว่าเราฉีกไปหมดแล้วมึงจะขายได้ยังไงใช่ไหม แต่ว่ามันเอาไปฟ้องบริษัทว่าผมอ่ะเป็นคนเอาตั๋วไปให้มันขาย เออแล้วก็ให้แบบไหนก็โยนให้มันเออซึ่งตั๋วนั้นอ่ะมันเป็นฉีกแล้วเละไปแล้วเงี้ยใช่ไหมก็เรื่องนี้ก็เหมือนกัน เรื่องนี้ก็เหมือนกันเอ่อ เรื่องนี้ก็เหมือนกันอย่างอ่า ทนายก็บอกว่าไม่เห็นพูดถึงผมเลยไม่เห็น อ่า โทรหาผมเลยไม่เห็นพูดออกสื่อเลยสื่อถามก็ไม่บอกไม่เอ่ยชื่อสักคำ พอไปมองฝั่งลุงพลก็บอก บอกว่าเอ่ยไปก็เหมือนกับว่าไปแอบอ้างเกรงใจนู่นนี่นั่นใช่ไหม เพราะว่าถ้าถ้าไปแอบอ้างก็บอกว่าเออผมยังไม่รับเลย แล้วมาเอ่ยชื่อผมทำไมเอาซวยอีก ใช่ไหม ผมยังไม่ได้รับเลยมาแอบอ้างผมทำไมซวยอีกคราวนี้ใช่ไหม อ๋อพี่บัณฑิตพูดถูกนะเขาเลือกที่มองมุมนั้นเหรอ อืม มันก็เป็นไปได้นะ มันก็หาจุดนะนะ บางทีบางสิ่งบางอย่าง คนเรา อาจจะหาหาจุดที่จะ เอ่อที่จะ ที่จะพูดหรือว่าที่จะอะไรก็ช่างนะเหมือนเหมือนวันที่เจ็ด เหมือนนัดวันที่เก้าแต่มาวันที่เจ็ดมาวันที่เจ็ดไม่เจอร้องไห้แล้วก็ขอแยกตัวเลย เอาเป็นไปได้ไหมมันเหมือนกันไหม เหตุการณ์มันน่าจะไปทางเดียวกันไหม ผมว่าทนายคงไม่กล้าเข้ามาช่วยลุงแน่ขนาดยังไม่รับทำคดีดังก่อนหน้านี้ยังเป็นอาทิตย์เลยคุณอิสระ วงแหวนเยอะเกินไป <laughs> เวลาคือเราปวดหัวเครียดด้วย <laughs> ไอ้ค่ะไม่ต้องไปเอาทนายที่อื่นแล้วมอบให้นายสมเกียรติเออใช่ไหมพี่อังศาสินา เอาตามที่เราคิดกันนี่แหละนะ ผมว่าจบทุกอย่างที่ทนายสมเกียรติแหละถ้าไม่มีทีมก็เรียกทนายรัชพลมาทำทีมเป็นร่วมทีมเลย มีทั้งคดีกรุงเทพมีทั้งคดีต่างจังหวัดใช่ไหม ทำสองคนนี่แหละ ถ้าเกิดไม่ไหวก็เรียกทนายอุทัยมาช่วยทีทีมหนึ่งนะครับ เพราะทนายอุทัยก็ เป็นทนายที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็ไอ อ่าแล้วก็ไออะไรอ่ะแล้วก็ไอ อันนี้อยู่กับอยู่กับทนาย อยู่กับ คดีนี้ตลอด